สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะกรรมการนะคะ ดิฉันนางอริญชยา ศิริโยธานะคะ วันนี้จะนำเสนอหัวข้อวิจัยเรื่องการพัฒนารูปแบบการจัดเรียนรู้รูปแบบการสอนแบบซิป้าโมเดลนะคะ วิชาการค้าปลีกออนไลน์เรื่องตลาดเป้าหมาย ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 2/3 สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์นะคะ วัตถุประสงค์นะคะ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบการสอนแบบซิป้าโมเดลนะคะ รายวิชาการค้าปลีกออนไลน์เรื่องตลาดเป้าหมาย 2 นะคะ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเรื่องการพัฒนารูปแบบการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบการสอนซิป้าโมเดล วิชาการค้าปลีกออนไลน์เรื่องตลาดเป้าหมายค่ะ และวัตถุประสงค์ข้อสุดท้ายนะคะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนรู้รูปแบบซิป้าโมเดลค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ กรอบก็คือการจัดการเรียนรู้ด้วยรูปแบบซิป้าโมเดลนะคะ โดยจะเป็นการจัดการเรียนการสอน 7 ขั้นตอนด้วยกันค่ะ โดยจะดูจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาการค้าปลีกออนไลน์เรื่องตลาดเป้าหมาย โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบซิป้าโมเดลนะคะ และระดับความพึงพอใจของนักเรียนต่อการจัดการเรียนรู้รายวิชาการค้าปลีกออนไลน์เรื่องตลาดเป้าหมาย โดยใช้แผนการจัดการเรียนรู้แบบซิป้าโมเดลค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะคะ ประชากรก็คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 นะคะ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่ วิทยาลัยเทคโนโลยีปัญญาภิวัฒน์ ภาคเรียนที่ 2 นะคะ ตั้งแต่ปวช 2/3 ถึงปวช 2/4 นะคะ จำนวน 78 คนหรือ 2 ห้องค่ะ กลุ่มทดลองนะคะ ก็คือนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 2 ห้อง 3 นะคะ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีกสมัยใหม่นะคะ จำนวน 38 คน เลือกแบบเจาะจงค่ะ กลุ่มทดลอง กลุ่มตัวอย่างนะคะ กลุ่มทดลองแล้วก็กลุ่มควบคุมก็คือนักเรียนในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่ 2 ห้อง 4 นะคะ จำนวน 40 คน เลือกแบบเจาะจงเหมือนกันค่ะ จะมีแบบทดลองและแบบควบคุมนะคะ ห้อง 2/3 จะเป็นแบบทดลองแล้ว ส่วนห้อง 2/4 จะเป็นแบบควบคุมค่ะ ผลการวิเคราะห์นะคะ ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรายวิชาการค้าปลีกนะคะ การค้าปลีกออนไลน์เรื่องตลาดเป้าหมายนะคะ กลุ่มทดลองนะคะ มี 38 คนนะคะ กลุ่มควบคุมมี 40 คนนะคะ จะพบว่าค่าเฉลี่ย x bar ของกลุ่มทดลองอยู่ที่ 31.95 นะคะ ส่วนกลุ่มควบคุมอยู่ที่ 29.49 นะคะ ค่า SD หรือค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 9.12 นะคะ ค่า SD ของกลุ่มควบคุมอยู่ที่ 11.36 นะคะ ค่า t นะคะอยู่ที่ 2.16 นะคะ ต่อไปนะคะผลการวิเคราะห์การเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะของกลุ่มทดลองและกลุ่มควบคุมนะคะจะเห็นได้ว่าค่า x bar ของกลุ่มทดลองเนี่ยจะสูงกว่าค่า x bar ของกลุ่มควบคุมนะคะโดยกลุ่มทดลองห้อง 2/3 อยู่ที่ 81.23 นะคะ กลุ่มทดลองกลุ่มควบคุมของห้อง 2/4 อยู่ที่ 64.23 นะคะ ค่า SD ก็ต่างกันอยู่นิดหน่อยนะคะ และสุดท้ายค่ะแบบสอบถามความพึงพอใจโดยแบ่งทั้งหมด 5 ข้อนะคะจะวัดว่านักเรียนเนี่ยมีความพึงพอใจต่อการจัดการเรียนการสอนหรือเปล่านะคะ พบค่าเฉลี่ยรวมเท่ากับ 4.7 นะคะหรือ 5 หรือว่า 0. หรือว่า 5.2 นั่นเองนะคะ สรุปผลนะคะจากการเรียนการสอนโดยใช้กิจกรรมการสอนแบบ SIPA โมเดลนะคะเรื่องตลาดเป้าหมายนะคะพบว่าเรียนกลุ่มควบคุมที่รับการสอนปกติเนี่ยจะมีค่า นักเรียนจะมีความพึงพอใจต่อการเรียนและสามารถทำแบบทดสอบแบบวัดความสัมฤทธิ์ต่างๆนะคะได้ในระดับที่มากค่ะเท่ากับ 4.77 นั่นเองนะคะ ข้อเสนอแนะค่ะผู้สอนควรจะกระตุ้นหรือส่งเสริมให้นักเรียนเนี่ยมีความกล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็มีสามารถที่ เห็นแตกต่างกันได้โดยที่ไม่ผิดเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการพูดคุยกันในห้องนักเรียนที่มีความเห็นแตกต่างเพื่อนเนี่ยจะมองผู้สอนควรจะมีการส่งเสริมและกระตุ้นให้มากขึ้นค่ะและก็ควรจะมีการแจ้งผลการทดสอบการเรียนหรือว่าผลทดสอบการทำงานทุกครั้งเพื่อเป็นข้อมูลย้อนกลับให้กับนักเรียนนะคะให้รู้ว่านักเรียนเนี่ยทำงานได้เท่าไหร่นะคะและจะได้มีการกระตือรือร้นเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ข้อเสนอในข้อต่อไปนะคะผู้สอนควรจะสร้างบรรยากาศให้ส่งเสริมกับการที่นักเรียนเนี่ยสามารถได้ทำกิจกรรมนะคะแล้วก็ได้มีส่วนร่วมอย่างทั่วถึงนะคะมีการกระตุ้นนักเรียนนะคะเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้องค์ความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ